ตบเราก็เล่นมีงอนมีทะเลาะมีอะไรกันบ้าง แต่มารอบนี้ผมต้องมากราบจริงๆผมกราบลุงผม
อ่ะ ถ้ามึงคิดดีแล้วจะบวชนะฮะลุงก็ อโหสิกรรมทุกอย่างนะลุงจะอโหสิกรรมทุกอย่างคือต่อไปเนี้ยมาหากูมึงก็มาดีๆนะไม่ต้องถ่ายก็ได้มาแล้วก็ทำงานก็ ให้มันซอฟลงหน่อยมันแรงบางครั้งอ่ะเด็กดูอะไรดูนะ ให้มันแบบซอฟลงกูก็ดูช่องมึงบางครั้งกูก็ดูไม่จบหรอกกูบางครั้งคือกูก็รำคาญแต่ว่าถ้าเกิดมึงคิดดีทำดีจะบวช ทุกอย่างเลยลุงอโหสิกรรมให้นะอภัยให้ทุกอย่างถ้าจะบวชก็ตั้งใจนะเข้าไปวัดแล้วไม่ใช่ว่าแบบเห็นว่าเขามีกระแสแล้วจะมาบวชจะไปหลังเขื่อนสันเขื่อนไม่ได้นะครับแจ็คนะอันนั้นไม่ได้เลยแล้วก็ถ้าบวชก็ตั้งใจนะตั้งใจในรถพระธรรมเราจะต้องไปฝึกสมาธิเรามันก็จะได้อะไรหลายๆอย่างพวกมาม่งมาม่าก็อย่าไปกินตอนเย็นเข้าใจไหมอมได้ อม กินน้ำห้ามกินเนื้อมาม่าคิดดีละตอนนี้ก็บวชก็ได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะที่ แกเลี้ยงฟูมฟักมาจนมาเป็นแจ็คแป๊บโฮเนี่ยนะบวชนี่คือสู่จุดสูงสุดของผู้ชายแล้วลูกผู้ชายเนี่ยครั้งหนึ่งถ้ามึงสึกกูหวังไว้เลยกูคาดหวังไว้มึงน่าจะเป็นคนดีที่แบบเนี้ยไม่ก่อกวนกูอีกนะก็คือสึกออกมาแล้วน่าจะแบบมึงต้องเข้าใจรถพระธรรมอยู่แหละยังไงก็ตามกูว่ามึงต้องลดลงละเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรเงี้ยมันต้องลดลงทุกอย่างลดลงหมดนะก็เข้ามาหาลุงก็ เข้ามานอบน้อมมามาเฮ้ยกินข้าวกินปลาจะถ่ายอะไรจะมาโทรบอกก่อนลุงผมจะไปหานะวันนี้ผมจะถ่ายอันนี้อันนี้ลุงเตรียมให้ผมถ้ามึงโทรมาบอกกูกูก็จะเตรียมให้ทุกอย่างเลยแจ็คมึงอยากได้แล้วกูจะเตรียมจัดให้มึงหมดคือกูก็รักมึงแหละแจ็ค